เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับได้เกิดพายุฝนนะครับพัดถล่มเขตอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร หลังคาปลิวว่อนนะครับ ขวางถนน นะครับถึงขนาดต้องใช้รถเครนช่วยยกหลังคาบ้านกันเลยครับ นั่นนะครับปลิวว่อนมาเลยนะครับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าต้องมาคอยเก็บ พวกเศษป้ายไวนิลนะครับปลิวมาติดอยู่บนหลังคาบ้าน ต้นไม้หักโค่นระเนระนาด เสาไฟฟ้านะครับหักโค่นเป็นจำนวนมาก นี่ครับร้านค้าในเขตอำเภอตะพานหินริมถนนนะครับต้นไม้หักโค่น ตามถนนหนทางนะครับต้นไม้หักโค่นเสาไฟฟ้าหักในเขตตะพานหินนะครับ
ตี 5:30ครับ
เท่าไหร่นะ
ตี 5:30
ตี 5:30
ครับ
โอ้โห
บ้านนู้นก็โดนนะบ้านตายายอ่ะครึ่งหลัง ร้านขายของ เลยเอามากองอ่ะ
ลมพัดสังกะสีนะครับมากองอยู่บนถนนเนี่ยครับ ชาวบ้านก็มาเก็บสังกะสีตัวเองนะครับ